ตัวเล็ก
ตอนนี้เราอยู่ลำนาลายนะครับ ก็มาช่วยผู้ประสบภัยอพยพคนออกนะครับ
เร็ว
ในหมู่ 7หมู่8แล้วพอดีตอนนี้
เฮ้ย ถ้าเราวนไปนู่นมันก็หนีมานี่
เจอ หมาอยู่บนหลังคาที่ติดอยู่ เหนือน้ำเป็นขนาดนี้นะครับ แล้วมันอยู่ตัวเดียวเมื่อกี้เราไปช่วยคนออกมา ก็เลย มีอาหารหมา
เราโยนก่อนแล้วให้มันมา
จากผู้ประสบภัยที่เราช่วยเพราะว่ามีหมาสองตัวอยู่บนเรือนี่ด้วย อยู่ข้างในนู้นมันกลัวมันวิ่งไปแล้ว
คิดว่า ข่าวเก่งจัง
มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเร็ว เร็ว นี่ มอง เร็วหอมมาก
มันอยู่ข้างใต้นู้น หมามัน
เฮ้ย หอมมาก
นู้นเลย
อ่ะ เร็วเราถอยดีกว่าพี่เพราะมันกลัว
นี่เล็กกำลังโปรยอาหารหมาไว้ให้ก่อน แต่อาหารหมาที่เราได้
เอาล็อกไว้ก่อนเดี๋ยวมันเปียก
แต่อาหารหมาที่เราได้มาเนี่ย
อ่ะเอาใส่ถุงนะ
ก็ได้มาจากนี้ นี่น้ำท่วมเลยนะ สองตัวนี้ เป็นผู้เสียสละถุงยางชีพของเขาเพื่อให้กับหมาที่ติดอยู่บนหลังคา ใช่ไหม ใช่ไหม นี่ยอมเสียสละเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะออกไปอยู่ข้างนอกก่อนแล้ว กับเจ้าของเรามาช่วยออกไป นะครับ นี่มันหมอบอยู่เนื้อมันกลัว เดี๋ยวเราทิ้งไว้ตรงนี้แหละครับ แล้วเดี๋ยวมันก็คงมากิน โอเคนะครับ